สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลุงเปียกับป้านุชค่ะ ขอ holiday นะคะ เดินทางไปเที่ยวกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูสมบัติภายในรถป้านุชนะคะ วันนี้เราไปแบบ ออฟโรดค่ะ วันนี้เราเอา four wheel drive ไปนะคะ เราไปแบบ ทับๆหน่อยค่ะ ดูของ เต็มเลยนะคะ นี่แค่เพิ่งเตรียมนะคะ มีตู้เย็นอาหารพร้อมค่ะเพื่อนๆ ดูของภายในรถค่ะ เพียบค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ของเราเตรียมพร้อมสำหรับไปแคมปิ้งค่ะ แล้วนี่ก็ยืมฮีเตอร์คิกกี้ไปด้วยค่ะ ช่วงนี้หนาวค่ะ น้องคิกกี้ไปพักแรมที่อื่นนะคะ เพื่อนๆดูเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวลุงเปียไปดูลุงเปียตัดผักนะคะ เราต้องเตรียมผักไปด้วยค่ะ ลุงเปียเตรียมผักไปพร้อมนะคะ ดูความหนาวละกัน ลุงเปียเตรียมผักไปพร้อมค่ะ มีผักชี ค่ะ อ่าวางไว้นั่นก่อนเลยค่ะ แล้วก็ใส่ถุง
ตัดดีกว่ามันไม่แตก
ใช่ แล้วกวางตุ้งเห็นไหมคะกำลังงามเลยค่ะ โอ้โห สวยงามค่ะ เตรียมผัก ไปที่แคมปิ้งด้วยนะคะ
ผักออร์แกนิกนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามนะคะ ว่าเราสองลุงกับป้าจะไปที่ไหนกันค่ะ
ก็ได้กินเหรออยู่สองคน
ลุงเปียปลูกไว้สองที่นะคะกำลังงามเลยค่ะ เตรียมไปด้วยค่ะ
เสือไปต้ม
ลุงเปียจะไปทำแกง หน่อไม้ค่ะ
นี่
แล้วก็ใส่
นี่ประ ประตู
กวางตุ้งด้วยค่ะ
ประตู ของทุ่งประตูก่อน
เอาชะอมไปด้วยค่ะ แกงนี่ต้องใส่ชะอมด้วย มีไหม ก้านสองก้าน
เรามีหลายขั้นก็แหละ
อากาศมันหนาว ชะอมแล้วไม่ค่อยออกค่ะ
ที่ตัดมันไปไหนหมดแล้ว ไม่ออกได้ไงพอได้กินอยู่แล้วเนี่ย
โอ้นู่นลุงเปียกำลังตัดชะอมค่ะ
สองคนจะไปกินอะไรกันนักกันนะ
อืม
ปลูกเองไม่ต้องซื้อ
ใส่เข้าไปในถุงค่ะ
เดี๋ยวฝั่งนี้
เห็นไหมคะเพื่อนๆ
นี่กำลังแตกเพราะมันหนาวด้วย
พริกค่ะ พริกนี้เผ็ดนะคะ ถึงแม้ว่าจะเขียว แต่เผ็ดค่ะ
ไม่โต เอาไปทำน้ำพริกปลาดุกดีกว่า
อ่า
ทำน้ำพริกปลาหุบ แกงแกงอ่อม
อม
มันก็ กินไม่หมดแล้วไปสามวัน สามวันไป มันยังไม่แก่ดี
เห็นนี้ดูสวนเล็กๆลงเปียค่ะ น้องๆจะ
ยังไม่แก่
อืม นะคะ
ต้องรอให้แก่
เพื่อนๆคอยติดตามดูป้านุชนะคะ ว่าลุงเปียกับป้านุชเราจะไปลุยกันที่ไหนค่ะ เพราะวันนี้เราเอาโฟร์วิวไดไปค่ะ เราไม่เอาวันนี้รถแวนจอดนอนค่ะ ลุยกันเต็มที่สองตายาย
นี่ก็ยังไม่แก่ ที่ต้อง
โอเคค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมตามป้านุชไปเที่ยวด้วยนะคะ ดูของหลังรถสิ <laughs> กิกกี้ไม่อยู่ค่ะ วันนี้กิกกี้ไม่อยู่ ยืมฮีเตอร์กิกกี้ไปแล้วจ้า bye bye พร้อมแล้วค่ะสำหรับการเดินทางค่ะ